สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงิอีกเช่นเคยนะครับคลิปนี้ผมจะพามาตะลุยด่านเรือรบนะครับกับปืนโนวิสกี้นะครับเป็นปืน เอ อาร์ ตัวใหม่ของทางเกม พี บี นะครับ ก็ตัวนี้แรงอยู่ที่ สี่สิบเอ็ด กันเลยทีเดียวเดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะยิงได้ไหมนะครับ อืมไม่กี่เม็ดก็ตายนะ โอ้ยแม่งมีธนงธนูด้วย เฮ้ย โอ้ย คนเข้ามาไวเว้ย ด่านนี้ก็ค่อนข้างสวยนะครับกราฟิกก็ ดูผมเล่นไปก็เหมือนกับว่าพามาเที่ยวด่านใน พี บี อ่ะ <laughs> พี บี มีด่านอะไรบ้างเดี๋ยวจะพยายามเล่นหลายๆด่านนะครับแล้วก็เอาลงคลิป ไว้นะครับเพราะว่าส่วนมากคนมันไม่ค่อยเล่นกันนะเล่นกันไม่กี่ด่านแต่ปืนนี้เวลาซูมมันจะแปลกๆนะ มันจะเป็นซูมเหมือนสมจริงนะครับซูมแบบเนี้ย ประทับบ่าซูมแบบเนี้ย เฮ้ยทำไมมันแรงยังวะ หกตายศูนย์แล้วน่ะ ปืนโคตรแรงเลยโดนสองนัดตายแล้ว อันนี้กูใส่เสื้อเกราะอยู่นะ รอยระเบิดแก๊สน้ำตา เออเด้งเด้ง เนี่ยปืนแม่งโคตรแรงเลยยังไม่มีใครยิงมันได้หรอมันตายตัวหนึ่งแล้ว เอส เอส สาม นี่เป็นปืนที่แรงมากครับตอนนี้ แต่จริงๆมันก็มีปืนไรเฟิลจู่โจมตัวอื่นๆที่แรงกว่า เอส เอส สาม นะครับแต่ก็ยังไม่เป็นที่นิยมนะคนก็ส่วนมากจะเล่น เอส เอส สาม กันมากกว่านะครับ เพราะว่ามันเล่นง่ายเนาะ อย่างปืนที่แรงกว่า เอส เอส สาม ก็จะมี เอ็ม สิบสี่ อี บี อาร์ ตัว Recamo นะครับแล้วก็เป็น อ่าปืน วี แซด นะ นับได้แมทคิวเลยเหรอวะ โอ้ยไอ้น้องหลบก่อนโดน เอส เอส สาม เป่าอีก ผมไม่ชอบตอนเล็งอ่ะมันเล็งแบบเนี้ย มัน มันไม่ชินนะครับปกติ พี บี มันปืนเวลาใช้สโคปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่ง เห็นไหมปกติสโคปมันจะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่เราก็ชอบซูมยิงซะด้วย ซอมบี้ แตกไป ถามว่าดีไหมปืนนี้ก็ก็ดีนะครับก็น่าใช้งานอยู่นะครับเสียดายเนาะมันน่าจะทำติดเลเซอร์มาให้แต่รอรุ่นอีกรุ่นหนึ่งนะฮะ หวังว่าคงจะเข้ามารุ่น ที บี เอ นะครับ รุ่น ที บี เอ ก็คือรุ่นแต่งนั่นเองตัวนี้ก็ให้แค่สโคปมาตัวหนึ่ง ก็ดีกว่าไม่ติดเลยถ้าไม่ติดอะไรปืนก็จะดูโล้นๆนะ เออไอเวนไอ้ธนูอีก จะได้กระโดดโดดลงเรือไม่ได้เนาะแต่มัน มันขึ้นถึงข้างบนมาวะผมจำไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึงผมลองขึ้นก่อน อ๋อขึ้นไม่ได้นะมันปิดไว้ได้แค่นี้นะ เดินไต่โซ่ เดี๋ยวไปถ่ายรูปก่อนดิ ด่านเรือรบนะ เรือก็ ลำใหญ่อยู่นะ ตอนนี้สกอร์ก็ไล่ๆกันมาแล้วนะครับ อุ้ยเฉียวเฉียวโอ้ยเกือบโดน เอ เอส ห้าสิบ เล็งรอเลย อยู่ข้างล่างกันเหรอ โอ้ยธนู เอ้ย เอ เอส ห้าสิบ เออตายเป็นไงอะ แรงไหมล่ะ ปืนกูก็แรงอยู่นะ เอาเอา ขอเตรียมธนูซะหน่อยดิ ระเบิดอะไรเยอะแยะหมดเลยเนี่ย <laughs> แอบก่อนมันจะมีตัวตามผมมา นี่ไง ให้ อืมรู้เรื่องรู้เรื่อง เอ้าไม่ตายวะ เฮ้ยมันไม่ตายอ่ะ มันแอบได้เหรอเมื่อกี้เนี่ย ต้องมีอะไรผิดพลาดตรงไหน แก๊สน้ำตาบึ้มโอ้ยมองไม่เห็นเลยมองไม่เห็นทางเลย เกือบแมทคิว แมทคิวไปง่ายตายหมดเลย เออฆ่ายกทีมครับ จ้าเอ๋ถังแก๊สโอ้แม่งถือถังแก๊สมาเลย เฮ้ยอะไร ไซก้า เอ้ยซอมบี้ ก็หน้าตาปืนก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ Nowitzki เอ็น สี่ นะปืนของ ทหารสหรัฐอเมริกานะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ใช้เยอะเท่า อ่า เอ อาร์ สิบห้า หรือว่า เอช เค สี่หนึ่งหก นะครับ เขาจะใช้ เอช เค สี่หนึ่งหก กันมากกว่า เนี่ยเวลาซูมก็จะกล้องแม่งจะเป็นแบบเนี้ย เสียดายนะมันติดกล้องห่างไป ติดสโคปห่างไป ถ้ามันติดสโคปแบบกระเถิบเข้ามาหน่อยอ่ะมันน่าจะซูมชัดกว่านี้เกี่ยวป่าวะ เล็งรอเลยนะประทับบ่ารอ เฮ้ย อืออือ เวลาเล็งแนะนำให้กดย้ำๆนะครับเพราะว่า ถ้ากดค้างแล้วสายแน่นอนสายซ้ายสายขวาเลยแหละ ระเบิดขนาดนี้เรือไม่พังเหรอวะ อืมโดนโดน โดนดิโดนดิอะ เฮ้ย เรียบร้อยปืนผมแรงนะผมยิงแฮกได้ เติมเลือดแป๊บ เฮ้ย เฮ้ยไม่โดน ขนาดมุมแคบแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย ไปจัดการในตัวข้างบนก่อน ด่านเรือนะจะด่านเฮ้ยโอ้ย มันลงมาตอนไหนวะ บึ้ม เฮ้ยโอ้ยไม่ทันไม่ทัน สาเคลี้ยงแก๊สใส่มัน ด่านนี้ก็มีมานานแล้วนะครับแต่คนก็ไม่ค่อยนิยมเล่นเท่าไหร่อาจจะไม่ค่อยสนุกนะ ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ก็คงคนส่วนมากคงอาจจะไม่ชอบนะครับ ใครที่เข้ามาดูหรือเจอคลิปก็ฝากกดไลค์กดติดตามผมสักหน่อยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ อืมอุ้ย เฮ้ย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 เกือบไป มันกำลังจะง้างธนูระเบิดนะเมื่อกี้ แม่งสู้ เอส เอส สาม ไม่ได้วะดู เอส เอส สาม แม่งยิงเรียบเลย แรงมากนะ เอส เอส สาม เนี่ย แต่ผมก็ไม่ได้เล่นนานแล้วนะ เอส เอส สาม เดี๋ยวว่างๆจะทำคลิป เอส เอส สาม ให้ดูนะครับ แมปคิวเลย อีอี เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยธนู ยิงมันเจ็บแล้วเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ชนะได้ก็เพราะทีมแบกอะเออผมลืมบอกผมใช้ตัวละครตัวอ้วนนะครับตัวนี้มันเลยดูเทอะทะไปหน่อย ตัวอ้วนแบบอ้วน original อ่ะ <laughs> เออ แมทคิว แมทคิว หาที่เติมเลือดก่อน เอ้า ไม่ทันละ โดน เอ็ม สี่ ซี คิว บี เออ เจ็บไหมล่ะ เกือบไป เอ้ย นั่นไง ไม่ทันละ หนีแม่งไม่ทัน โอ้ย รัวใหญ่เลยไซก้า ไม่เคยเล่นหรือไง นี่ นี่ อ้อมขึ้นฐานมาหน่อยดีกว่า ร้อย มันยิงธนูไปแล้ว ผมก็ยิงไปแล้ว เฮ้ย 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 อะไรวะเนี่ย <laughs> มั่วชิบหาย มั่วชิบหาย <laughs> ดีนะปืนกูแรง เฮ้ยซีไฟใครอะ เกือบโดนใครกดซีไฟวะ ใครมาติดระเบิดไว้ตรงนั้น โอ้ย เน้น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  ไอ้เหี้ยแม่งเคลี้ยงตรงนี้ไม่ได้วะ ลอยลอย โอ้ย ไม่ทัน มันจะลอยน้ำมาวะ เฮ้ย แม่งจมวะ <laughs> ไอเทมเพิ่มเลือด ส่วนตัวผมชอบกราฟิกเกม พี บี นะครับ ผมว่ามันไหลลื่นดีนะครับ แล้วก็ภาพค่อนข้างสมจริงอะ อาจจะไม่สมจริงมากเท่าไหร่ แต่ก็ โอเคในระดับหนึ่งเลยสำหรับเกมเก่ายุคนั้นนะ ยุคเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะครับ ทำเกมมาได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้ว แต่ปัจจุบันก็ผู้เล่นก็หายไปเยอะนะครับ คนที่เล่นๆอยู่อะน่าจะเป็นพวก คนที่เล่นมานานเหมือนผมนี่แหละ ผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่เล่นตั้งแต่เกมเปิดแรกๆนะครับ เปิดแรกๆผมก็มาเล่นเลยจำได้ปืนแรกที่ซื้อก็คือ เอส จี ห้าห้าศูนย์ นะ ปืนที่สองก็คือ เอ็ม พี เจ็ด นะครับ ปืนกลเบาติดสโคป แรงมากก็ไม่ยิงไม่กี่นัดแล้วมันตายแล้ว ดูเลยเห็นไหม มันแรงมากเลย มันแรง สี่สิบเอ็ด นะครับ ปืนนี้ ถ้าแม่งแรงเท่าไอ้อะไรนะ เอ็ก เอ็ม เจ็ด นี่น่ากลัวมากเลยนะ เอ็ก เอ็ม เจ็ด แรงสี่เก้าอ่ะ แต่ เอ็ก เอ็ม เจ็ด สเปคการเล่นมันจะคล้ายๆปืน เอส เอส สาม นะครับ แต่ถ้าเทียบกันผมว่าเล่น เอส เอส สาม ดีกว่า ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้ มามอยกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ